ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Piggy Go นะครับตอนนี้นะของผมนะครับก็ถึงเลเวลแปดสิบแล้วนะทุกคนเออนะก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ด่านแปดสิบคองโกนะครับตรงนี้นะก็ ช่วงแรกนะครับผมว่าจะอัพต่อนะครับแต่ก็ไม่อัพแล้วนะทุกคนก็รอนะทุกคนรอนะครับตรงนี้นะก็สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับมีทั้ง Android นะครับแล้วก็ iOS นะ ตรงนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมชวนเพื่อนนะทุกคนชวนเพื่อนนะครับของผมนะครับก็ทำการ ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถแลกได้นะทุกคนหกร้อยบาทนะทุกคนจะใช้ สองหมื่นสี่พัน คะแนนนะครับในการแลกนะตรงนี้นะก็แลกได้วันละหนึ่งครั้งนะทุกคนหนึ่งครั้งต่อวันเลยนะครับของผมก็ทำการปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับของเพื่อนๆถ้ายังไม่ปลดล็อกนะครับเพื่อนๆก็สามารถชวนเพื่อนได้เลยนะครับหรือเล่นกิจกรรมตรงนี้นะครับสร้างบ้านนะทุกคนสร้างบ้านอัพเลเวลไปเรื่อยๆนะตรงนี้ของผมก็ใช้เวลาไม่นานนะทุกคนใช้เวลาไม่นานนะครับก็เล่นมาเรื่อยๆนะทุกคนเล่นมาเรื่อยๆนะครับบ้านของผมก็อัพขึ้นไป เกือบสุดแล้วนะทุกคนเออนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเพดานสูงสุดของเกมนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะทุกคน โอ้โห ผมคิดว่าไม่สิ้นสุดนะทุกคนผมคิดว่าไม่สิ้นสุดแน่นอน ตรงนี้นะก็ สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับก็ลองเล่นได้ชวนเพื่อนได้นะครับตรงนี้นะเป็นกิจกรรมชวนเพื่อนนะไม่ใช่เกมชวนเพื่อนนะแต่เป็นกิจกรรมชวนเพื่อนนะครับอย่าเข้าใจผิดนะทุกคนก็มันจะให้เราทำการชวนเพื่อนนะครับแล้วก็สามารถรับคะแนนนำไปแลกเป็น wallet ได้นะครับตรงนี้นะผมก็ทำการปั๊มด้วยนะนั่นแหละนะทุกคนผมก็ได้มานิดหน่อยเองนะปั๊ม ไอ ดี เอานะครับบางครั้งก็ทำการส่งข้อความนะครับไม่ใช่ส่งข้อความดิ ส่งคำเชิญนะครับตรงนี้นะก็ชมโฆษณาก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับตรงนี้นะก็ได้รับวันละหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับวันละหนึ่งร้อยห้าสิบนะก็ผมคิดว่านะครับ ประมาณหกวันนะครับเพื่อนๆสามารถแลกได้สิบบาทนะทุกคนตรงนี้นะก็สามารถทำได้ทุกวันเลยนะครับ หกวันหกวันนะทุกคนหกวันต่อสิบ wallet นะทุกคนเพื่อนๆก็สามารถทำได้นะถ้าใครไม่ชวนเพื่อนนะเป็นวิธีเดียวนะครับที่ใครที่ไม่มีเพื่อนหรือใครที่มีเพื่อนเยอะๆก็ลองชวนดูได้นะครับตรงนี้นะก็ เดี๋ยวผมก็จะมาแลกให้เพื่อนดูนะครับว่ามันจะแลกได้หรือไม่นะครับ จำกัดทุกเซิร์ฟเลยนะครับทุกคนทุกเซิร์ฟหรือหมดเกมนี้เลยนะครับสามารถแลกได้สามคนต่อวันนะครับส่วนสามร้อยบาทนะสามร้อยบาทตรงนี้นะครับก็สามารถแลกได้ สิบคนต่อวันนะทุกคนส่วน ตรงนี้นะครับสองร้อยบาทนะครับก็สามารถแลกได้สามสิบคนต่อวันนะครับก็เยอะหน่อยนะพวกนี้นะก็น้อยๆนะครับหนึ่งร้อยคนนะครับสำหรับหกสิบบาทนะครับ สามสิบบาทนะครับก็สามารถแลกได้ ถึงห้าร้อยคนเลยนะครับตอนนี้แลกไปแล้ว ประมาณแปดคนนะครับแปดคนตรงนี้สิบบาทนะครับคนก็แลกเยอะหน่อยนะครับเหลืออยู่ สองร้อยเจ็ดสิบห้านะทุกคนตัวนี้นะก็หมดไปแล้วนะครับสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับไม่รู้ว่าใคร แลกไปแล้วบ้างนะครับตรงนี้นะก็ใครที่ถามว่า ยู ไอ ดี คืออะไรนะครับผมก็ยังไม่รู้นะครับผมลองใส่ ไอ ดี ของผมลองไปนะ มันใส่แล้วนะครับมันก็ไม่สามารถทำการ ล็อกอินหรือทำการชวนเพื่อนได้ผมก็ลองทำดูแล้วนะ สำหรับคนที่ยังเล่นอยู่นะครับหรือใครที่ ชวนเพื่อนอยู่ก็ วางลิงก์นะทุกคนเดี๋ยวผมสอนเพื่อนละกันนะครับตรงนี้นะก็ให้เพื่อนๆทำการกดที่แชร์นะครับตรงนี้นะครับกดเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้นะก็จะเขียนบอกว่ามาหาเงินด้วยกันเถอะนะครับมันก็จะเขียนบอกว่า Facebook นะครับการเชิญนะครับแล้วก็ Messenger การเชิญนะครับผมแนะนำเป็น Messenger นะครับมันง่ายดีนะมันง่ายดีต่อการถอนนะครับตรงนี้นะก็สำหรับคนที่อยากแลกนะครับเข้าเป็น เอส เอ็ม เอส ก็สามารถเข้าได้นะครับสำหรับแลกเข้าซิมโดยเฉพาะเลยนะครับตรงนี้นะครับ True Money Wallet นะครับก็แลกได้นะ เอ ไอ เอส ดี แท็ก นะครับ หนึ่งหกแปด แล้วก็ เอ็ม วาย นะครับเพื่อนๆสามารถลองแลกได้ดูนะ ลองแลกดูได้นะครับสำหรับกิจกรรมพวกนี้นะครับก็ผมคิดว่ามันน่าจะสิ้นสุดช่วง นี่นะครับก็จะเริ่มที่วันที่ หกนะทุกคนวันที่หกนะครับสิ้นสุดวันที่ยี่สิบห้าของเดือนมกราคมหก ห้านะทุกคนหกห้านะตรงนี้นะครับก็รอนะทุกคนก็รอนะครับว่ามันจะปิดตัวลงหรือยังนะหรือมันจะปิดกิจกรรมนี้หรือเปล่าเพื่อนๆก็รอติดตามดูนะครับว่ามันจะ เป็นยังไงนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการถอนกันเลยนะครับสำหรับคนที่อยากรู้นะ ผมจะก็จะมาถอนหกร้อยบาทนะครับให้เพื่อนดูนะตรงนี้ครับก็กดไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนผมเติมเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะทุกทุกคนตรงนี้นะก็กดเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับมันก็จะให้เราทำการกรอกนะครับเป็นบัญชีนะครับเป็นบัญชีของ True Money Wallet นะเป็นเบอร์มือถือนะครับให้เพื่อนทำการ กรอกเข้าไปนะครับ นี่นะครับสำหรับคนที่ทำการกรอกนะครับก็ทำการเช็คเบอร์มือถือให้ดีนะครับว่ามันถูกต้องหรือไม่นะครับเพราะตัวนี้นะครับไม่มีการแก้ไขนะครับในการแลกของกิจกรรมของ piggy go ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยว วันหลังให้ทุกคนมันมีแอปนะเดี๋ยวผมมาแนะนำแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมมาแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นก็รอติดตามนะ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นตรงกลางไหมนะทุกคนตรงกลางไหมถอนเงินแล้วสิบบาทนะครับก็จะเขียนแจ้งเตือนไว้นะครับแบบนี้เลยนะครับเกมนี้นะครับก็จะประกาศการถอนนะครับว่าใครถอนไปแล้วบ้างนะครับเป็นยังไงนะทุกคนก็เพื่อนๆสามารถทำการถอนดูได้นะครับในกิจกรรมพวกนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการกดถอนเงินไปนะครับตรงนี้นะครับกดที่ถอนเงินไปเลยนะหลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นคำว่ากรุณายืนยันบัญชีนะครับตรงนี้นะ ที่กรอกถูกต้องหรือไม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนทำการกดตกลงไปนะครับตรงนี้นะก็หลังจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นคำว่ากำลังดำเนินการการถอนนะครับตรงนี้นะครับก็ทำการกดตกลงไปนะครับกดตกลงไปเลยนะนี่นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการรอนะเราก็ทำการรอนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนมันจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้นะก็รอนะ นี่นะครับเงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการเติมเงินหกร้อยบาทนะครับตรงนี้นะ เพื่อนๆก็สามารถทำลองดูกันได้นะครับสำหรับคนที่อยากถอนละกันนะครับตรงนี้นะก็ มีการจัดอันดับด้วยนะครับนี่นะครับมีการจัดอันดับด้วยนะครับสำหรับคนที่ ชวนเพื่อนนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคนถือว่าเยอะอยู่นะคนที่ชวนเพื่อนนะ ก็รอจนถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับมาดูกันว่ามันจะโดนปิดหรือเปล่านะทุกคนเออนะก็นี่นะครับก็จะขึ้นชื่อของผมนะถอนเงินแล้วหกร้อยบาทนะทุกคนตรงนี้นะก็ของผมก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือใครที่สงสัยนะครับนี่นะครับก็จะเขียนบอกว่าคุณสามารถเชิญเพื่อนได้อีก หนึ่งพัน คนนะทุกคนในช่วงกิจกรรมนะครับคะแนนจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดกิจกรรมนะเพื่อนๆที่ใครยังไม่แลกนะก็ลองแลกเลยนะ เพื่อกิจกรรมนี้ สิ้นสุดวันไหนผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนเออนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากลองเล่นดูนะครับหรือใครที่ มีเวลาว่างนะครับก็ลองเล่นดูได้นะครับ เพียงแค่อัพบ้านนะครับมันก็สาสามารถทำการปลดล็อกนะครับเราก็นำคะแนนตัวนั้นนะครับไปแลกเป็นเงิน wallet เข้ากระเป๋าของเราเลยนะตรงนี้นะตรงนี้นะครับผมก็จะทำการรีวิวไปเรื่อยๆนะทุกคนเออนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเล่นเหมือนผมหรือเปล่านะครับหรือถ้าใครอยากเล่นนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้แล้วกันนะครับตรงนี้นะ มีทั้ง Android นะครับแล้วก็ iOS นะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่มาสอนเพื่อนทำการ ถอนนะครับใน เลเวลแปดสิบนะครับสำหรับคนที่ถึงแล้วก็สามารถลองแลกดูได้นะตรงนี้นะโอเคนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ